ผ่านมาแวะเยี่ยมชมนะในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ เอาเนาะ ครับกอง นี่ด่านอะไรกองไอ้จุดอะไรเนี่ย จุดอะไร ตัวอะไรครับ มันมีอะครับจุดทั่วไป
ตรวจวัดแอลกอฮอล์
จุดวัดแอลกอฮอล์ อ๋อ วัดแอลกอฮอล์นะ แต่ตัวไอ้ตัวทั่วไปมันไม่มีนะผู้กอง มันไม่มีตัวทั่วไปนะครับ
ผ่านไหมเนี่ย
ฮะ อย่ามาตอบนะฮะอย่ามาตอบนะคำว่าจุดตรวจทั่วไปมันไม่มีนะฮะจุดมี3อย่างแล้วกันนะฮะไม่ใช่นะ ตอบมั่วๆไม่ได้นะบอกไว้ก่อน หมวกทองนะครับหมวกทอง นี่พร้อม ทีมงานนะครับกำลังมาอยู่กัน อ้าว
ดับเครื่องหน่อยครับผมก็ดับเครื่องหน่อย เดี๋ยวทดสอบต่อ
เปิดกล้องป่ะครับ เปิดกล้องป่ะ กล้อง บอดี้แคมรา เปิดไหมเปิดกล้องไหมมีกล้องปะ
อะไรนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานแป๊บนึงนะ
เปล่า
ดับเครื่องก่อนนะครับ
เปล่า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 
ไปไหนกันบ้างเนี่ย ขออนุญาตนะครับผม ดับเครื่องแป๊บนึง ไปก็เป็นบอลที่ไหน ครับเสร็จแล้วครับผม
ชื่อ
ขออนุญาตทดสอบ
มีกล้อง body camera ป่ะของเราอะ กล้อง body camera ไปเราไปไหน กล้อง body camera เราไปไหน
เอ้า
มีไหมอยู่ไหม อยู่ตรงไหน
หล่นหายไปไหนเนี่ย
ฮะหล่นหาย
ใช่ครับหล่นหายไปไหนเนี่ย
มาเป่าเขาเนี่ยหล่นหาย
ผมเพิ่งซื้อมาด้วยเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวทดสอบต่อในห้องไหนนะ
เป่าชาวบ้านนี่ไม่มีกล้อง body camera เนี่ยนะ
กล้องสี่ตัว
มันใช่เหรอ
กล้องมีกล้องอยู่กล้องสี่ตัวเนี่ย
กล้อง body camera ถามถึงครูกล้อง
ทำหายครับ ผมทำหาย
ทำหาย
ใช่ครับพอดีผมยืมเพื่อนมาผมเพิ่งมาเข้าเวรไง
ไปเป่าเขาเอาคนที่มีกล้อง body camera มาเป่าดีกว่าไหม
ทดสอบต่อลงมาหน่อยครับ
ฮะ
ให้ผมโมคะ
ฮะ
ให้ผมโม
โอ้ยกล้องไม่มีแต่
คนดับเครื่องหน่อยนะครับ
มาเป่าเขาเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ยฮะ
อันนี้เป็นตัวเทสเบื้อง้ต้นเฉยๆนะครับ
โอ ย ขอให้คนที่มีกล้อง body camera บันทึกภาพในการเป่านะครับ
นู่นครับตัวเป่าที่จะทดสอบว่ามีหรือไม่มีเป่าได้เท่าไหร่อันนี้เป็นตัว
อันนี้แล้วเราอะแล้วเราอะ แล้วเราอะเบื้องต้นเราสมควรมีไหม
test เบื้องต้นเฉยๆครับ อันนี้เป็นตัว test เบื้องต้นเฉยๆนะ
คำสั่งนะครับในระเบียบเขาบอกว่ายังไง
ในคำสั่งระเบียบว่า
ว่าไง
เราว่าไงครับเรารู้ไหม
เอาถามไงคุณรู้ดิ
เรารู้ไหมล่ะ
ก็ถาม
ผมถามคุณรู้ไหม
เขาต้องติดกล้อง body camera ทุกนาย ในการปฏิบัติหน้าที่
เดี๋ยวเป่านะเดี๋ยวเป่าลมเข้ามาในนี้
จริงไหม จริงไหม เอาเถียงนี่ว่าไม่จริงอ่ะ มาทำหน้าที่ทำไปไม่ว่าอะไรแต่ปฏิบัติหน้าที่ต้องมีกล้องพบทุกคนไหม พรบอุ้มหายอ่ะ
ครับถูกกลับไป ครับถูกกลับไปครับไม่ต้องกลัว
ไม่ได้ว่าแต่การที่ไปเนี่ยเป่าแบบนี้มันใช่ไหมเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ยแต่ผู้กองไม่บอกกับผู้กอง ผู้กองเขาไม่บอกอ่ะ ผู้กองก็ไม่มีเหมือนกัน
ไม่ได้ยินเสียงเลย
เนี่ย ผู้กองก็ไม่มีนะพรบอุ้มหายนะผู้กองต้องมีนะกล้องบอดี้แคมเมร่านะลูกน้องมีแต่ลูกพี่ไม่มีนะครับ ลูกพี่ต้องทำตัวอย่างให้ลูกน้องดูนะครับสุดท้ายลูกพี่ก็ไม่มีกล้องบอดี้แคมเมร่า นะครับเนี่ย ดูเอานะ เราไม่ขัดหรอกเรื่องด่านตัวด่านเนี่ยด่านเป่าเมาส์อ่ะ แต่กล้องต้องมีทุกนายครับ ไม่ได้ว่า ไม่มี ลูกน้องก็ไม่มีหนึ่งคน ลูกพี่ก็ไม่มีกล้อง body camera ติดตัว ไม่มี
นี่
ฮะ
ดูเบอร์โทรยังใช้038อยู่เลยน่ะ
เบอร์โทร <laughs> เบอร์โทรต้องเป็นเบอร์ส่วนตัวนะเนี่ยเบอร์มือถือนะ นี่เบอร์038โทรหาใครอ่ะ
ไม่มีใครรับ
<laughs> นี่นะ ดู นะครับ ดู นี่นะเรียกเขาเป่า แต่ไม่มีกล้อง body camera เอ้าคิดเอาแล้วกัน แล้วจะมีบทลงโทษไหมเนี่ยคุณจะไม่อ้างกล้อง CCTV แบบ real time คุณจะไม่อ้างแล้วแต่คุณทุกคนมี
ใจเย็นใจเย็นถ่ายได้เลยครับไม่มีปัญหา ถ่ายได้ไม่มีปัญหาแต่พี่
อย่างเงี้ยไม่ว่านะเราไม่ว่าพี่ไม่ว่า
ไม่แต่พี่ต้องใจเย็นพี่ต้องเบาเสียงลงนิดนึง
แบบนี้เราไม่ว่า เสียงให้เข้ากล้องโอเค
ได้
รู้เรื่องเนาะผมให้เข้ากล้องไม่อคติกันนะ
ไม่มีพี่
ไม่อคติโอเค
คือถ่ายไม่มีปัญหาแต่พี่ต้องเบาเสียงลงหน่อยนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยว
ให้มันดังเข้ากล้อง
รู้แต่จะให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานได้
โอเคเนาะ แล้วทำไมถึงไม่มีกล้องไอ้อย่างเงี้ยชื่นชมนะไม่ได้ว่าอ้าวเมียนี่เปิดอยู่นะอันนี้เปิด
ใช่ ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วผมไม่มีปัญหา ผมไม่มี
แล้วทำไมถึงไปเขาไปเป่างั้นนะ
ปัญหาอยู่แล้วแต่ถ้าอันไหนผิด
ทำไม
พี่ที่พี่บอกว่าผิดพี่ก็ร้องเรียนได้ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวผมลองเรียน ชื่ออะไร
ไปร้องเรียนเลยครับไปร้องเรียนเลยไปร้องเรียนเลยไปร้องเรียนเลยพี่
ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ไปร้องเรียนเลย ไปร้องเรียนได้เลยว่า
เขาชื่ออะไร
มันผิดนะ
อ้าว
ไม่มีปัญหา
เขาในระเบียบเขาบอกว่าไงนะ
ไม่มีปัญหาพี่ไม่มีปัญหาพี่ไม่ต้องมาถามผมว่าในระเบียบมันเป็นยังไงพี่ร้องเรียนได้เลยตามสิทธิ์ของพี่
ในการปฏิบัติหน้าที่อ่ะ เดี๋ยวผมมอบเรื่องให้กับสมาคมเนาะแล้วก็ร้องเรียนไปนะครับในการปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งพี่ถ่ายบันทึกหลักฐานได้ พี่ถ่ายบันทึกเป็นหลักฐานแล้วก็ร้องเรียนได้ไม่มีปัญหา
แล้วก็ โอเคแล้วก็ผู้กองนะครับผู้คุมด่านเนาะผู้กองไปไหนแล้วอ่ะ
ครับ แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละถ่ายได้ไม่มีปัญหาพี่
เอาผู้กองไปไหนละ ผู้กองหายไปละไปไหนละ เปล่า กล้อง body camera ไม่มีนะครับไม่มี นะ กองไปไหนวะ ผู้กองไปไหนแล้วผู้กอง ผู้กองทำไมไม่ผู้กองไม่มีกล้องอ่ะ แล้วผู้กองพาใครไป
กล้อง
ไม่กล้องติดตัวผู้กองอ่ะเวลาผู้กองเดินพาเดินไปนู่นทำไม ฮะ เดินไปไหนแล้วพาตัวเขาไปไหนหรือยังไงเนี่ยท่านเวลาท่านคุยกับประชาชนนะตัวท่านเองก็ต้องมีกล้องไหมอ่ะ ผู้กอง ผู้กองต้องมีไหมผู้กองพาเขาไปนู่นทำไมน่ะไปนู่นทำไม
กล้องมีกล้องประจำ
ไม่ตัวท่านไงไอ้กล้องตรงนี้ผมเข้าใจว่ามี แต่ตัวกล้องท่านไม่มีอ่ะการที่ท่านเรียกคุยกับประชาชนเนี่ยตัวท่านเองก็ต้องมีกล้องไหม เวลาพูดคุยกับประชาชนตอนหน้ากล้องท่านกล้องไม่มีเพราะท่านอยู่ในด่าน ท่านอยู่ในด่านก็ต้องสมควรมีกล้องไหม เนี่ยท่านมาคุกคีกับประชาชนเนี่ยแต่ท่านไม่มีกล้องเนี่ย ตัวท่านเองมาคุกคีบริเวณเนี้ยเอาหัน เนี่ยตัวท่านเองนะมาคุกคีอยู่บริเวณเนี้ยเนี่ยแต่ตัวท่านไม่มีกล้อง น้องคนนู้นเอาอยู่ฝั่งนู้นนะไม่ว่ากัน เนี่ยยืนคุกคีเนี่ยแต่ผู้กองเนี่ยยืนเนี่ยบริเวณเนี่ยนะ บริเวณเนี้ยแต่ไม่มีกล้องบอดี้แคมเมร่า มันแม่นบ่ ผู้กอง ผู้กอง เนี่ยไปคุยกับประชาชนเนี่ยยืนคุยประชาชนเนี่ยยืนบริเวณเนี้ยแต่ตัวท่านเองไม่มีกล้องบอดี้แคมเมร่าในขณะปฏิบัติหน้าที่นะตรงนี้
ซื้อให้ผมหน่อยดิ
ฮะ เอากั้นเอากั้นนะเอานั่นมากั้นครับพี่เอานั่นมากั้นครับใจรู้ มีบริการไม่ได้นะเดินหน้าอยู่แล้วนะครับ นะท่าน <laughs> ด้วยความเคารพท่านกล้องท่านอยู่ไหนอ่ะแล้วทำไมอ่ะ ท่าน ท่านเป็นหน้าจุดตัวไม่เหรอ แล้วกล้องบอดี้แคมราท่านอยู่ไหน ท่าน นี่นะคำสั่งออกมานะครับคำสั่งของผบ.ตร.นะออกมาเนี่ย ให้ทุกนายนะครับให้ติดกล้อง body camera ไม่มีหนึ่ง ไม่มีสองนะครับ หาไปไหนอะกล้องหาตรงนี้โอเค นู่นหาตรงนู้นกล้อง นู่นหานู่น เห็นไหมอันนี้ไม่ว่ากันนะครับ อ่ะ อันนี้อะไร โอ้ เป็นยุทธวิธีพี่ ครับผู้กอง ผู้
เต็มเลยข้างนอกอยู่ข้างนอกเขต
กอง ผู้กอง เอาอะไรมากั้นก่อนเอาอะไรมากั้นครับ
นี่ไงเราคุย
ไม่ใช่ครับ ท่านผู้กองทำไมผู้กองไม่เอากล้อง body camera ติดด้วยผู้กอง
ผมไม่มี
ฮะ
ตังค์ไม่มีตังค์ซื้อ
ไม่เอาเขาออกเดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อเหรอ
ไม่มีตังค์ซื้อ
เอาเขาออกแต่ว่าเขาออกนโยบายมาเนี่ยให้ปฏิบัติตามเนี่ยเจ้าที่ทำไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ เอางบประมาณให้พี่ใช่ไหมผู้กอง ครับผู้กอง เขาไม่มีงบประมาณจัดสรรให้กล้อง body camera กับให้เจ้าที่ใช่ไหม เนี่ยเรียกว่าเนี่ยอยู่ฝั่งประชาชนเนี่ย ผู้ขี้ประชาชนเนี่ยครับผู้กอง บอกให้ผมหน่อยผู้กอง ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีงบประมาณให้ผู้กองใช่ไหม ผู้กองบอกไม่มีงบที่จะซื้อกล้อง body camera ผู้กองพูดเองนะ แสดงว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยสตช.นะไม่มีงบประมาณให้กับ ตำรวจ ให้ผู้กอง ใช่ไหม ใช่ไหม คำสั่งที่ท่านออกมานะครับสุดท้ายแล้วลูกน้องไม่ปฏิบัติตามนะครับ นะเพราะว่าลูกน้องไม่มีเงินที่จะซื้อกล้อง body camera ท่านออกคำสั่งได้ครับแต่ลูกน้องไม่มีเงินที่จะซื้อ จริงไหม ปล่อยครับเขาดูได้ฮะ เอากล้องเนี่ยคุกคีกับประชาชนเนี่ยอ่ะแต่ตัวเองไม่มีกล้องอ่ะเอาที่เราอ่ะนี่คำสั่งนะครับ จะมีบทลงโทษยังไงอ่ะดูดิ มาคุกคีเนี่ยเป็นหัวหน้าด่านมาคุกคีอยู่บริเวณเนี้ยกับประชาชนแต่ตัวเองไม่มีกล้อง body camera เดินไปเดินมา เอ้า ดูเอาอ่ะ เป็นระดับผู้บังคับบัญชานะ มันก็น่าจะมีติดนะ ผู้กองบอกกันนะครับ ฝากนะฮะ <laughs> ท่านอะไรนะลืมชื่อแล้ว ท่านผบ.ตร.นะฮะ ลูกน้องท่านนะครับไม่มีกล้อง body camera นะครับท่านบอกไม่มีงบที่จะซื้อนะครับท่านจัดสรรมาให้หน่อยนะฮะ กรุณาจัดสรรมาให้หน่อยนะสภ.แหลมฉบัง นะครับสภ.แหลมฉบังนะครับไม่มีงบนะครับผู้กองนะครับลูกน้องมีกล้องนะครับ แต่ลูกพี่ไม่มีกล้องนะครับช่วยจัดสรรมาให้หน่อยครับ อย่าสั่งแต่ลูกน้องครับอย่าสั่งแต่ลูกน้อง เขามีงบประมาณให้นะครับผมคิดว่าเขามีงบประมาณให้นะ ให้กับตำรวจทุกนายนะมีกล้อง body camera เนี่ย เดินไปเดินมาเนี่ยตำรวจประชาชนเนี่ยคบประชาชนเนี่ยแต่ตัวเองไม่มีกล้อง body camera เนี่ย มันใช่ไหม
กล้องมีไม่ครบนะครับ
ก็ใช่ไง
มีเป็นบางคน
ผู้กองเอาลูกน้องมาเนี่ยผู้กองมาเนี่ยกล้องอ่ะสภ.แหลมฉบังไม่มีงบประมาณนะครับในการซื้อกล้อง body camera ครับลูกพี่เขาบอกมานะท่านผู้กองบอกมานะครับไม่มีงบประมาณนะครับ ในการจัดซื้อท่านสั่งได้นะครับท่านผบ.ตร.ท่านสั่งลูกน้องได้นะครับแต่ลูกน้องไม่ปฏิบัติตาม
ผมจะดูว่าท่านมีกล้องไหมครับ ผมจะดูถ้าไม่มีกล้องนะครับผู้กอง
ไม่มี
หัวหน้าชุด
กล้องนี่สำคัญมากเลยท่านมาอยู่บริเวณนี้ท่านทำอะไรอยู่บริเวณนี้ท่านมาคุมด่านก็จริงอยู่ท่านมาคุยกับประชาชนบริเวณนี้ผมตัวท่านเองก็สมมติที่มีกล้อง บอดี้แคมเมร่ามันสำคัญพรบอุ้มหาย อาจจะสุ่มเสี่ยงก็ได้นะครับ ในภาคประชาชนเขามองเนี่ย อาจจะสุ่มเสี่ยงก็ได้ท่านไปคุยอะไรกับประชาชนก็ได้เพราะตัวท่านเองไม่มีกล้อง body camera มันสุ่มเสี่ยงไหมอ่ะ คุณจะไปอ้างเลยว่าตรงนู้นมีตรงนั้นมีมันมีครับแต่ตัวท่านน่ะท่านสามารถเดินไปไหนก็ได้ เดินไปซ้ายเดินขวาแอบตามมุมก็ได้ แอบเข้าป่าได้
รถขึ้น45เองนะ
เป็นไร
มอไซค์ครับ
มอไซค์20
เกิน
ถ้าไม่มี
ตามไปครับ20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ถ้าไม่มีแบบขี่20
นี่นะ มาคุยประชาชนบริเวณนี้นะดูเอานะ
เพราะว่าไม่มีแบบขี่
ใบ test มีไหมพี่ ใบคนละ test ตรงนี้มีไหม ฮะ มีปะ เอาสุดหรอ มีใบ test ไหม ที่ว่าไปนี่ไปแล้วอะคนละ test ไปแล้วมีไหม
ไม่ใช่อะไร
เรามีใช่ปะ อ๋อ
ไปเทสคือ
test ว่าเครื่องนี้มา calibrate มาเรียบร้อยแล้วมีไหม
มี
มีใช่ปะ
ครับ มีอยู่แล้วพี่
นี่คนนี่ต้องคุยแบบนี้นี่ นี่นะต้องแบบนี้นี่ใช้ได้อยู่ อันนี้ไม่ว่ากันนะคนนี้ต้องแบบนี้ดิเราเจอแบบนี้นะเวลาเขาไปคุยด้วยจะเป็นแบบนี้นี่กล้องพร้อมนี่นะอย่างนี้นะครับอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ทำงานนะต้องแบบนี้นะครับ มันต้องแบบนี้นะครับแล้วผู้กองอ่ะ ผู้กองนะฮะไม่มีลูกน้องไม่มีนะครับผู้กองเดินไปนู่นไปนี่
น้องไม่มีผู้กองไม่มี
ผู้กองเดินไปเดินมานะครับในด่านเนี่ยเดินไปเดินมาไม่รู้ทำอะไรไม่รู้ทำอะไรแต่ไม่มีกล้อง
นี่ เนี่ย
body camera เพราะปากคุยกับประชาชนแต่ไม่มีกล้อง body camera
ใช่คนนี้ไหม
ฮะคนไหน
ผู้กอง
ใช่ดิคนนี้แหละ
ฮะ ผู้กองไม่ติดกล้อง แล้วเกิดเอาประชาชนขึ้นในรถเนี่ยแล้วไปทำหายกลางทางทำไงอ่ะ
ของพี่เป่าได้เท่าไหร่ ของเราเป่าเกินนะของเราเกินเด้อของเราเกิน
มีผู้หญิง
ฮะ อะไรนะ
เนี่ย
ใช่นะ
เป่าเกิน 5%
เปิดเกา5% เท่าไหร่อ่ะ
เป่า อันนี้ก็ไม่มีกล้องนะ
55
ไหนครับ เอาไฟดับ แบตหมดเฉย
อะไร อะไรนะ
ไฟดับมิ
คนไหนอ่ะ
ยังไง
ไฟดับแบตหมด
แบตหมดเฉย
เอ้าแล้วปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะ ใช่น้องคนเมื่อกี้ป่ะมันบอกว่ามีแบตอ่ะ
นะ
น้องคนเมื่อกี้ป่ะ
ไม่รู้
ที่บอกมีแบตอ่ะ อันนี้ไปไหนเนี่ย
ทำอะไรกันเนี่ย บางคนไม่มีกล้องเนี่ยทำอะไรกันครับ
เนี่ย ไม่มีกล้องเนี่ยเจ้าน้องคนนี้ไม่มีกล้องเนี่ย น้องคนเนี้ยไม่มีกล้องนะครับลูกพี่ก็ไม่มีลูกน้องก็ไม่มี นะแต่ที่เหลือมี นะไปไหนกันนะสรุป โอ้โหลืมชื่อเลย ลืมถามเลย ใครถ่ายคลิป ผู้กองชื่ออะไรนะ ชื่อป้ายดิ นี่ต้องแบบนี้นี่แบบนี้นี่อันนี้จะซื้อเองใช่ปะ ซื้อเอง นี่แบบนี้นะต้องแบบนี้นะอย่างงี้ต้องแบบนี้นะอย่างเงี้ยโอเคอยู่นะถือว่าเรานี่นะเราชอบอยู่นะแต่ต้องแบบนี้ เพราะว่ากล้องมันบันทึกไง
มีอยู่ในแคมป์
เชื่อนะ
มีอยู่ผู้หญิงตอนนี้เพื่อนผมอยู่
ธีรพลใช่ไหมร้อยตำรวจเอกใช่ไหม
ใช่
ธีรพล
ธีรพลตัวหัวหน้าด่านควบคุม
เนี่ยหัวหน้าด่าน ร้อยตำรวจเอกธีรพลนะครับ นี่นามสกุลนี้นะ ใครอยากรู้ครับบอกกันนะอยากรู้เบอร์นะดูดิ คล้ายเป็นเบอร์มือถือ คล้ายเป็นเบอร์มือถือเบอร์03เป็นเบอร์03นะครับ ดู
โทรติดปะเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เขาจะไปหาใครนะเนี่ยดูดิเบอร์ตามระเบียบเขาบอกว่าไงนะ เราต้องเคารพในระเบียบใช่ไหม
ใช่
ระเบียบครับเขามีระเบียบไว้ให้เคารพนะครับดูแต่เขาไม่ทำตามหรอกครับ
ไอ้เครื่องเป่ามี
แหลมฉบัง อันนี้ไม่ว่ากันว่าน้องเขา อันนี้เขาดีแล้วเขามีกล้องทุกนาย ไม่เป็นไรทำดีแล้วทำไปทำดีแล้วไป
แล้ว
ไม่ได้ว่า
ไฟ150 เมตร เท่าไหร่10 เมตรถึงไหม
ท่านพูดได้อยู่ท่านมีกล้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขามีกล้องไม่เป็นไร อันนี้แนะนำนะครับผมไม่ได้เกลียดตำรวจนะอย่างเงี้ยเปิดกล้องขณะปฏิบัติหน้าที่เป็นสิ่งที่ดีนะ
ก็ถูกต้อง
เนี่ยดีเนี่ยเขาสนับสนุนด้วยนะผมไม่ได้เกลียด
อันนี้ผมไม่ได้ว่าคุณล็อกว่า
ไม่ว่า
อันนั้น
ทำไปเลยทำไปเลย
คุณติดกล้องแคมเมราอย่างเงี้ยมันถูกต้องอยู่แล้วมัน
เข้าใจอยู่ แล้ว ผู้
ใช่อยู่แล้ว แต่ว่าไอ้พวก
แล้วหัวหน้า
ท่านอื่นอ่ะไม่ติดอ่ะ
ด่านคือใครครับ
ไม่บอกอยู่ครับ
ไฟนี้ก็สองอัน
หัวหน้าด่านไม่ผิดเลย
ไปแล้ว
ไม่มีชื่อ
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีป้อมสวัสดีป้อมดูดีๆดูแล้วดูแล้ว
หัวหน้าด่าน
พลอยเข้ามานาทีแรกแล้วนะไม่ได้ว่านั่นนะนาทีแรกแล้วเห็นเขาเปิดกล้องนาทีแรกแล้วน้องสุดหล่อคนนี้น้องสุดนะเปิดกล้องนาทีแรกแล้วโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้
เปิดหมดแหละ
ไปหมด
เปิดกลับไปหมดแล้ว
ก็นี่ไงไปแล้วไง
ไปหมดแล้ว
โอเคประมาณเนี้ย โอเคนะครับสวัสดีครับ วันที่ผ่านมา <laughs> วันที่ผ่านมา โอเคเนาะ มีนี่รอหลายๆคนเนาะเห็นปะ ทีมงานสวัสดีครับ